อ่าโอเลี้ยงฝอยทอง
โอเลี้ยงฝอยทองบายป๋องครับผมพี่น้อง โอเลี้ยงฝอยทองพี่น้องมาเล่กันวันนี้ว่าเป็นมันหรือพี่น้องลงเล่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 เนาะลงเล่ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่กันครับอ๋อละหมอเล่ที่เล่เล่ที่อะไรพี่น้องเล่ที่เราเรามาเล่ชักที่ละขึ้นบนอ๋อตัวโอ้ย นี่ใส่ได้มั้งนี่
ใส่น้ำใส่น้ำตาลน้ำตาล
ท่านนั่นเลยพี่น้องนำพึ่งบ้านเรานี่เลย
เออน้ำผึ้งครับสามจอดพ่อ
อ่า สามโชนสามโชน
สามจอดพ่อ
เออมันผือตัวเดียวทะเลทะเลตัวเดียวทะเลมันผือตัวเดียว พี่ป๋องจัดไปกับพี่น้องไม่ได้ว่าเลยเลย
แล้วก็กวนกวนกับกวน
อ่ากวนกวนกวน อ๋อกระแทกกระแทกเบาๆพี่น้องกระแทกเบาๆนะ
ง่ายง่ายครับง่าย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 
อ่ะสาวๆอย่ากะไอพี่น้องเออพี่ป๋องยีตีนุ่มแล้วเออเล่ที่แล้วนู่อ๋อเรามาขึ้นฟองอ๋อโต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 เลยขึ้นมาทีละอ๋อเต้ได้เรียงออกนะ อ่ะพามาพามาเลยพามาเลยบรรพือโตลาวเตียน อืมอืมอืม
ก็ ใส่กูปีโอเข้าไป
อ๋อใส่กูปีโอพี่น้องนี่แหละที่กูปีโอเข้าไป โกปีโอพี่น้องที่กูปีโอที่เราชงเด็กเดียวนี่พี่น้องอ่ะ
อ่า กระทบด้วย นมกับนมนมที่เราตีเลยเดียว
อ่าตบด้วยนุ่มตีตีไปเด็กเดียวเออ
เรียบร้อยแล้วก็
ตับเลยเนี่ยได้ไฟทอง มาเลยพี่น้อง ตั้งบนเรียบร้อยพี่น้อง
อะไร
อ่าเตรียมตัวมาชิมกันเลยพี่น้องปั่นปลือมั่ง
โอเค
ปิดเสร็จซับครับ ใส่รถไหมด้วยนั่น
ใส่เลยใส่เลย
เออเกี่ยวมึกเองแล้ว
พับ
โอเคเรียบร้อยพี่น้องลองแรกครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าพี่น้องกินของหมดเลยไม่ได้รีวิวที่อัลลามาเบอร์แค่หมดไปเลยแล้วพี่น้อง อัลลอฮ์เอ้ยไม่ได้ว่าบือแล้วรสชาติพี่น้อง หลายคนอยากรู้เรื่องรือ ไม่หวานมากพี่น้อง มันกลมกลมพอดีเลยนี่ สด สดตัวใหญ่พร้อมพี่น้องรับประกันได้พี่น้อง นี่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 โกบิโอโกบิโอปองนี่สุดเบ้